มื้อนี้ไปย่างตลาดฉันก็ตรงที่รี่ที่รี่ไปเคียงหมูก็สิไปสั่งเอาชุดลาบเอาแค่เจ็ดสิบบาทแม่ค้าเลี้ยวเบิ่งหน้า <laughs> แล้วเบิ่งผู้ใดมันมาหาตากเสียตากผ้าไว้นี่บ่ฮู้จักเก็บจักเมียนเสียผ้าเด้บ่แม่นสิ้นหลอดมึงสิตากจนมันแห้งเคอเลยเลยบ่อันนี้ก็บ่ได้จมให้ไผเด้จมให้เจ้าของ <laughs> เอาอีกแล้วน้ำหอมเบิดอีกแล้วมื้อนี้ก็สิสั่งมาเพื่อทีมงานนำเหมือนเดิมน้ำหอมที่เฮาใช้เฮาสั่งเป็นประจำก็มาจากเพจร้านน้ำหอมพลอยชลบุรีค่ะก็นี่เด้ช่องทางการสั่งซื้อน้ำหอมของฉันแล้วเบิ่งสั่งจนลึงกันกับแม่ค้าจนได้เป็นลูกค้าประจำ <laughs> มื้อนี้เขาเจ้าก็สิมีน้ำหอมแพ็กเกจใหม่มานำเสนอพร้อมเด้ก็สิเป็นน้ำหอมสูตรสกัดเย็นเลยเด้แล้วก็มีหลายกลิ่นให้เลือกพร้อมค่ะรอได้น้อยนะขวดละร้อยแต่ว่าอันแพ็กเกจที่อยู่ในกล่องนั่นนะก็ขวดละร้อยเก้าเก้าขนาดฉันรีวิวหลายคลิปแล้วเลยคนก็ถามฉันเข้ามาบ่อยก็เลยสิมาบอกในคลิปนี้เป็นรอบที่แปดสิบแปดและนั่นค่ะแต่เว้าเรื่องน้ำหอมลืมเว้าเรื่องแนวอยากแนวกินเลยบัดนี้ชุดลาบที่ได้มาฉันก็สิมาขยำล้างน้ำเกลือหลายๆน้ำเพื่อดับคาวหลังจากนั้นเฮาก็สิเอาผักย่างต่างหญ้าของไปทำการล้างผักนี่ก็จะเป็นสู่ชีวิตจะเป็นเหี่ยวคักบ่เป็นหยังดอกผักในสต็อกคือเก่า <laughs> หลังจากนั้นเฮาก็สิมาทำการฉีกใบมะกรูดเตรียมไว้เสร็จแล้วก็สิเอาข่าอ่อนกระจากอ่อนบ่อ่อนดอกนี่เบิ่งแล้วพอกระเทินฉันก็สิมาหั่นเป็นแว่นเป็นแว่นไปแบบนี้แล้วก็ตามด้วยตะไคร้ทุบแล้วก็มาหั่นไว้เสร็จแล้วก็ตั้งหม้อเอาไม้เอากระทะตั้งแก๊สเฮาก็สิใส่ขนอลงไปบ่แล้วใส่รสดีที่จับก่อนตามลงไปนำแล้วก็ตามด้วยเกลือเสร็จแล้วก็ใส่ข่าใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้ลงไปนั่นละแล้วก็ทำการต้มให้มันเดือดพอตะหม้อเดือดแล้วเฮาก็ใส่เครื่องลาบของเฮาลงไปเฮาก็ทำการต้มต่อไปอีกแค่ยี่สิบนาทีแล้วก็ท้าวขึ้นพักไว้ให้มันเย็นหม้อที่ต้มน้ำนั้นเฮาก็สิบ่ถิ่มเด้เฮาก็สิเอาไว้แต่ซดน้ำเฮาก็เลยเติมมะขามเปียกลงไป <laughs> หลังจากนั้นก็สิเอาผักย่างต่างหญ้ามาทำการซอยการหั่นไว้ผักก็สิมีผักชีจีนแล้วก็หอมเปรย์แล้วก็ใบมะกรูดแล้วก็ใบสะระแหน่มาเด็ดไว้คือกันเสร็จแล้วก็สิทำการหั่นบักนาวเตรียมไว้แล้วก็หั่นบักพริกไว้จัก สองสาม หน่วยเป็นหยังมื้อนี้คือบ่มีต้นหอมใส่บัดติฉันเอาไปเฮ็ดแนวกินอย่างอื่นแล้ว <laughs> พอแต่เครื่องลาบที่เฮาต้มไว้เย็นแล้วเฮาก็สิมาทำการซอยการหั่นไว้ก็สิซอยเป็นตอนน้อยๆพอดีคำเริ่มจากการซอยหนังซอยหนังแล้วก็สิมาทำการซอยตับอุ้ยตับก็จะเป็นไห้หน่อยเนาะ เอฟ ซี ก็สิว่าเนาะเจ้าคิดเบิ่งดีๆเจ้าซื้อเขาแค่เจ็ดสิบบาทได้ซ้ำนี่นี่มันหลายแล้วเด้นี่ <laughs> หลังจากนั้นก็สิเอาไส้อ่อนมาทำการซอยไว้คือกันไส้อ่อนนี่บอกไว้เลยคันมีดบ่คมนี่แตกเบิดได้หญิงหลังจากนั้นก็เตรียมโคกเอากระเทียมลงไปตำจัก สองสาม กีบและนี่อีนี่คือบ่ดีคักแต่สูกระทะก็บ่ล้างกระทะที่ต้มน้ำซุปบ่หันได้นี่เฮ้ยจะแม่นมักง่ายเฮ็ดแนวกินก็จะแม่นบ่เป็นแต่ เอฟ ซี อยากนำซะ เอฟ ซี ก็สิว่าเนาะก็สร้างแล้วข่อยบ่ได้กินเจ้ากินว่าติ <laughs> เฮาก็สิเอาหมูลงไปลวนแต่ว่าตอนลวนเฮาก็สิใส่กระเทียมแล้วก็น้ำซุปลงไปนำจักทัพพีหลังจากนั้นระหว่างลวนหมูไว้ก่อนสิเอามาลาบอ้าวล่ะย่านซิมลาบบ่รู้รสชาติเฮาก็สิมาทำการเพิ่มอรรถรสด้วยการเติมน้ำเก๊กฮวยก่อนนี่บอกแล้วชีวิตพวกฉันนะมันขับเคลื่อนไปด้วยสิ่งนี้บอกเลยค่ะสันเห็นแล้วอยากนึกกินบ่รู้เรื่องดอก <laughs> แล้วเฮาก็สิมาทำการลาบเลยบัดนี้มื้อนี้เฮาก็สิมีพ่อครัวลาบเองเด้เฮาก็สิใส่หมูแล้วก็เครื่องในลงไปแล้วก็ตามด้วยผักย่างตางยาแล้วก็บักพริกหั่นแล้วก็สิปรุงรสด้วยน้ำปลาผงนัวใส่เกลือลงไปนิดหน่อยแล้วก็ตามด้วยพริกผงแล้วก็ข้าวคั่วเสร็จแล้วก็ตามด้วยการบีบบักนาวหวดลงไปค่ะระหว่างนี้หญิงเอ้ยบักนาวถือกันกับข้าวคั่วหวายหอมดีบ่คักเสร็จแล้วก็ทำการคนๆโคเล่โคเล่ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันจากนั้นเชฟหน้าเอ็นเฮาก็ทำการซิมเบิ่งก่อนพอแต่ซิมแล้วยังบ่ทันได้อุ่นใจก็ใส่เชฟหน้าเฒ่าซิมบัดที่นี่ ว้ายอีกแล้วค่ะฝีมือก้อนแก้วก้อนคำเหมือนเดิมบ่มีเปลี่ยนคนลาบเทียเดียวบ่ต้องปรุงนั่นปรุงนี่เพิ่มเป๊ะหลังจากนั้นเฮาก็สิไปเปิดไปง่ายผักกะเดาพันปีของเฮาจำได้ว่าผักกะเดาวันนี้ตั้งแต่สองปีที่แล้วพุ่นได้สูแต่ว่ามันก็ยังคงสดคงความเขียวอยู่เลยกับข้าวของสองเฒ่าในแลงวันนี้ก็สิมีลาบหมูบอกเลยว่าลาบหมูของฉันนี่เครื่องในจุกๆเพราะว่ามื้อนี้ทุ่มทุนสร้างแฮงเครื่องลาบซื้อมาเจ็ดสิบบาทเฮ็ดเบิดได้เด้นี่ เอฟ ซี ก็สิว่าเนาะบ่ยายข่อยเบิ่งแล้วว่าสมควรแบ่งก้อนแก้วก้อนคำเจ้าสิบ่อิ่ม <laughs> แล้วเฮาก็สิมีน้ำซุปเอาไว้แต่ซดเพื่อให้ตัวเขาลงคอผักย่างตางหญ้าที่กินกับมื้อนี้ก็สิมีผักกะเดาอันนี้ก็คือพ่อเอกของเฮาเลยเด้แล้วก็บักแตงแล้วก็ตามด้วยผักแพรวที่ใกล้เหี่ยวบอกเลยกับข้าวมื้อนี้ข้าวเบิดติ๊บอีกแล้วค่ะแต่ว่ามื้อนี้ชะนีดุดก็สิบ่ค่อยจกข้าวเหนียวหลายปานใดดอกบ่แม่นหยังดอกสูกินข้าวแลงมันสิอ้วนระหว่างนั่งกินข้าวนำกันสองคนก็สิโทรหาก้อนแก้วก้อนคำน้อยก็สิโทรเอากำลังใจเพื่อสิให้ได้อรรถรสในการกินข้าวบาดนี้มาเว้าเรื่องน้ำหอมของเฮาต่อบัดที่นี่น้ำหอมอันนี้นอกจากสั่งทางออนไลน์แล้วนำร้านขายของ gift shop ทั่วไปก็มีเด้ขอให้มีเป็นชั้นวางแบบเนี้ยก็แม่นของเขาโลดละยิงบอกเลยน้ำหอมของแบรนด์นี้นะฉีดตอนเช้าถือกลิ่นฮอดตอนแลงกากจ้าก็บ่ต้องยึดจากไผดอกยึดจากก้อนแก้วก้อนคำนี่ล่ะนั่งฉีดนั่งใส่ไปแต่ตอนเช้าแม่นบ่เลิกงานมา สองสาม ทุ่มกลิ่นน้ำหอมยังติดโตติดเสียอยู่เลยส่วนฉันนะที่ฉันใส่ประจำก็สิเป็นกลิ่น Alice White Tea บอกเลยว่าแพ็กเกจของเขาน่ารักสามารถใส่เป็นของฝากของขวัญช่วงเทศกาลได้เลยล่ะค่ะเฮาก็สิฉีดตอนเช้าก่อนไปเฮ็ดงานคือกันเด้ส่วนฉันนะเวลาเข้าห้องน้ำแล้วมีคนไปเข้าตามเขาเจ้าก็สิถือกลิ่นน้ำหอมค่ะบอกเลยน้ำหอมร้านนี้ก็สิเป็นหอมแบบละมุนหอมแบบอ่อนๆเอาฉันสิแปะช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้อีกเพื่อผู้ใดยังบ่ทันได้ชัดเจน